คือในโลกของกีฬาเนี่ยนะครับ มันจะมีคนอยู่ไม่กี่คนหรอก ที่ไม่ได้แค่เล่นกีฬา แต่เป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยนความเข้าใจทั้งหมดของเกมนั้นไปเลย ตลอดกาล และ Johan Cruyff ก็คือหนึ่งในคนเหล่านั้นล่ะครับ คำพูดนี้นี่แหละครับ คือหัวใจที่บอกความเป็นอัจฉริยะของครัฟได้ดีที่สุดเลย ฟังดูเหมือนจะขัดแย้งกันเองใช่ไหมครับ แต่นี่แหละคือตัวตนของเขาเลย ความเรียบง่ายที่ใครๆก็เข้าใจได้ แต่แฝงไปด้วยความซับซ้อนที่น้อยคนจะมองเห็น เอาละครับ ทีนี้เราจะไปสำรวจเส้นทางของครัฟกัน ผ่าน ห้า บทบาทสำคัญที่เขาได้ปฏิวัติวงการฟุตบอลเอาไว้เลย ตั้งแต่ปรัชญาของความเป็นกบฏ การปฏิวัติ Total Football ไปจนถึงการเป็นผู้กอบกู้แห่งกาตาลุญญา สถาปนิกผู้สร้างทีมในฝัน และสุดท้ายคือมรดกที่เป็นอมตะของเขา เพื่อที่จะได้เข้าใจกันครับว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงยังคงมีอิทธิพลต่อเกมฟุตบอลมาจนถึงทุกวันนี้ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย ปรัชญาของขบถ เราจะมาดูกันว่า วัยเด็กที่มันไม่ได้ง่ายเลยเนี่ย มันหล่อหลอมอัจฉริยะลูกหนังคนนี้ขึ้นมาได้ยังไง จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขาเลยนะครับ ก็คือการสูญเสียคุณพ่อไปตั้งแต่อายุแค่ สิบสอง ปี แล้วพ่อคุณแม่ของเขาต้องไปทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดที่สโมสรอาแจ็กซ์ สนามฟุตบอล มันก็เลยกลายเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของเขาไปโดยปริยายเลยล่ะครับ คือประสบการณ์ชีวิตที่มันยากลำบากแบบนี้แหละ ที่มันปลูกฝังความเชื่อมั่นในตัวเองแบบสุดๆ ให้กับเขาตั้งแต่ยังเป็นเด็กเลย แล้วก็จากความเชื่อมั่นในตัวเองแบบสุดๆ นั่นแหละครับ เขาเติบโตขึ้นมาเป็นผู้เล่นที่ เอ่อ จะว่ายังไงดี คือไม่ได้แค่ลงเล่นเฉยๆ แต่เปรียบไปก็เหมือนเป็นวาทยากรในสนามเลย เป็นคนคุมจังหวะของระบบแท็กติกใหม่ ที่เปลี่ยนโฉมหน้าของฟุตบอลไปตลอดกาล แล้ว Total Football เนี่ยมันคืออะไร พูดง่ายๆนะครับ มันคือระบบที่ผู้เล่นทุกคนสามารถสลับตำแหน่งกันได้อย่างอิสระเลย คือทุกคนต้องทำได้ทุกอย่าง แต่สำหรับครัฟแล้วเนี่ย เขาไม่ได้แค่เล่นตามระบบนะครับ เขาคือศูนย์กลาง คือคนที่คอยกำกับระบบนี้จากในสนามด้วยตัวเองเลย หลักการของเขานี่มันเรียบง่ายจนน่าทึ่งเลยนะครับ คือเมื่อเป็นฝ่ายบุกก็แค่ทำให้สนามมันใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อสร้างช่องว่าง แล้วพอเป็นฝ่ายรับก็จงทำให้สนามมันเล็กที่สุด เพื่อบีบพื้นที่คู่ต่อสู้ ง่ายๆ แค่นี้เลย นี่แหละครับคือวิธีที่เขาเปลี่ยนสนามฟุตบอล ให้กลายเป็นเหมือนกระดานหมากรุก ที่เขาเป็นคนคุมเกมทั้งหมด แล้วคำพูดจากเพื่อนร่วมทีมของเขานะครับ ยิ่งตอกย้ำเรื่องนี้ได้ดีเลย มันแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้แค่คิดอยู่คนเดียว แต่ยังคอยบอกคอยสั่งการแนวคิดนี้กับคนรอบข้างอยู่ตลอดเวลาในสนามเลย แล้วเรื่องราวก็มาถึงการย้ายทีมครั้งประวัติศาสตร์ครับ การย้ายไปบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกในตอนนั้น ซึ่งการย้ายทีมครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอลนะครับ แต่มันคือการแสดงออกทางการเมืองและวัฒนธรรมครั้งสำคัญเลยทีเดียว เพื่อให้เข้าใจบริบทในช่วงเวลานั้นนะครับ คือ การที่ครัฟปฏิเสธข้อเสนอจากเรอัลมาดริดซึ่งตอนนั้นถูกมองว่าเป็นสโมสรของรัฐบาลเผด็จการ แล้วเลือกบาร์เซโลนาที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการต่อต้านเนี่ย มันทำให้เขากลายเป็นวีรบุรุษของแคว้นกาตาลุญญาทันทีเลยครับ ตั้งแต่ยังไม่ทันได้ลงสนามด้วยซ้ำ และเขาก็ตอบแทนความเชื่อมั่นนั้นทันทีเลยนะครับ แฟนบอลถึงกับตั้งฉายาให้เขาว่าเอลซาวาดอร์หรือว่าผู้กอบกู้นั่นเองครับ ครับ พาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบสี่ ปี แถมยังมีชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ ที่บุกไปถล่มเรอัลมาดริดคาบ้าน ห้าต่อ ศูนย์ ซึ่งชัยชนะครั้งนี้มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่คะแนนในตารางเยอะเลยค่ะ การกระทำของเขาเนี่ยมันไปไกลกว่าในสนามอีกนะครับ อย่างการตั้งชื่อลูกชายว่ายอร์ดี้ ซึ่งเป็นชื่อต้องห้ามในยุคนั้นน่ะ หรือการจูบปลอกแขนกัปตันทีม ที่เป็นลายธงกาตาลัน การกระทำพวกนี้มันแสดงเห็นชัดเจนเลยว่า เขาไม่ใช่แค่นักเตะรับจ้าง แต่เขาเป็นส่วนหนึ่งของชาวกาตาลันอย่างแท้จริง พอแขวนสตั๊ดไปแล้วนะครับ บทบาทของเขาก็เปลี่ยนไป แต่ความยิ่งใหญ่เนี่ยไม่ได้ลดลงเลย เขากลับมาในฐานะโค้ชครับ แล้วก็ไม่ได้แค่เข้ามาคุมทีมเฉยๆ แต่เข้ามาเพื่อวางรากฐานปรัชญาฟุตบอลของเขาทั้งหมดให้กับสโมสรเลย เขาเอาระบบของเขามาใช้แบบเต็มรูปแบบเลยครับ ทั้งระบบ สาม สี่ สาม ที่เน้นเกมรุกสุดๆ การใช้ตำแหน่งที่เรียกว่า False Nine ที่ทำให้กองหลังคู่ต่อสู้งงไปตามๆกัน แล้วก็ปรัชญาที่ว่าการครองบอลคือการป้องกันที่ดีที่สุด ทั้งหมดนี้แหละครับ คือพิมพ์เขียวที่สร้างทีมที่เรียกว่า Dream Team อันโด่งดังขึ้นมา แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือความสำเร็จที่สโมสรไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ แชมป์ลีก สี่ สมัยติด แล้วที่สำคัญที่สุดเลยก็คือแชมป์ยูโรเปียนคัพสมัยแรกในประวัติศาสตร์สโมสร นี่มันไม่ใช่แค่การคว้าแชมป์นะครับ แต่มันคือการฝัง ดี เอ็น เอ ของฟุตบอลที่สวยงาม และต้องเป็นผู้ชนะลงไปในจิตวิญญาณของบาร์เซโลนาเลย แต่มรดกของครัฟเนี่ยนะครับ มันยิ่งใหญ่กว่าแค่ในสนามฟุตบอลซะอีก เขาได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้ในทุกมิติเลย ตั้งแต่จิตวิญญาณความเป็นขบถของเขา งานเพื่อสังคม ไปจนถึงแท็กติกที่ยังคงถูกสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ มีเรื่องเล่าหนึ่งที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ เป็นเรื่องในฤดูกาลสุดท้ายของการเป็นผู้เล่นของเขา หลังจากที่อาแจกสโมสรที่เขารักบอกว่าเขาแก่เกินไปแล้ว เขาทำยังไงรู้ไหมครับ เขาย้ายไปอยู่กับคู่ปรับตลอดกาลอย่างเฟโนสเลย แล้วถึงแม้ว่าช่วงแรกจะโดนอาแจ็กซ์ถล่มไป แปด ต่อ สอง นะครับ แต่สุดท้ายเขาก็พาทีมคว้าดับเบิลแชมป์ได้สำเร็จ เป็นการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเลยว่ามันสมองเนี่ยมันสำคัญกว่าพละกำลังจริง ๆ มรดกของเขายังคงเติบโตผ่านตัวเลขนี้ด้วยครับ กว่า สองร้อย แห่งทั่วโลก กับสิ่งที่เรียกว่า Cruyff Court ซึ่งสนามฟุตบอลขนาดเล็กพวกนี้ไม่ได้เป็นแค่ที่สำหรับเตะบอลนะครับ แต่เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่มอบโอกาสและสอนบทเรียนชีวิตให้กับเด็กๆด้วย คือเขาไม่ได้แค่สร้างสนามนะครับ แต่ยังปลูกฝังค่านิยมผ่านกฎ สิบสี่ ข้อของเขาด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเล่นเป็นทีม ความรับผิดชอบ การเคารพซึ่งกันและกัน นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่ามรดกที่เขาทิ้งไว้ให้เนี่ย มันยิ่งใหญ่กว่าแค่ถ้วยรางวัลในสนามฟุตบอลมากๆเลย แล้วปรัชญาของเขาก็ยังคงมีชีวิตอยู่นะครับ แถมยังคว้าแชมป์มาจนถึงปัจจุบัน ผ่านลูกศิษย์ที่ชัดเจนที่สุดอย่างเปป กวาร์ดิโอลา ผู้เล่นคนสำคัญใน Dream Team ของเขานั่นเอง ไอ้ฟุตบอลสไตล์ Tiki-Taka ที่โด่งดังไปทั่วโลกเนี่ย ก็คือวิวัฒนาการโดยตรงจาก ดี เอ็น เอ ฟุตบอลของครัฟฟ์เลย ทั้งหมดนี้มันก็เลยทำให้เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองค่ะว่า แล้วมรดกที่แท้จริงของนักปฏิวัติอย่าง Johan Cruyff เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ มันคือถ้วยรางวัลเหรอ หรือว่าเป็นแท็กติก หรือว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น และคงไม่มีคำพูดไหนที่จะสรุปปรัชญาชีวิตของ Johan Cruyff ได้ดีไปกว่านี้อีกแล้วครับ คุณภาพที่ปราศจากผลลัพธ์นั้นไร้ความหมาย แต่ผลลัพธ์ที่ปราศจากคุณภาพนั้นช่างน่าเบื่อ มันคือการแสวงหาความสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างชัยชนะ และความสวยงาม ซึ่งเป็นสิ่งที่เขายึดถือมาตลอดชีวิต